นายวัฒนาช่างเหลาว่าที่นายกอบจ.Khonkaen กล่าวขอบคุณทุกคะแนนเสียงที่มอบให้ในการเลือกตั้งครั้งนี้อย่างถล่มทลาย ซึ่งทุกนโยบายที่ได้ประกาศไว้จะทำทันที ไม่มีวันหยุดและไม่มีวันเหนื่อย นายกอบจ.Khonkaen จะลงพื้นที่แก้ไขปัญหาให้กับประชาชน ครบทั้ง ยี่สิบหก อำเภอของจังหวัด เพราะจากการลงพื้นที่ในการหาเสียง แม้ว่าจะมีการเตรียมตัวไม่มาก แต่ตนเองและทีมงานก็มีความพร้อมและตั้งใจจริงมีความมุ่งมั่นตั้งใจที่จะลงพื้นที่ครบทั้ง ยี่สิบหก อำเภอ ถึงแม้ไปไม่ครบทุกหมู่บ้าน ก็มีทีมงานไปในทุกพื้นที่ เพราะทำงานเป็นทีม นายวัฒนาอยากบอกทุกคนว่าอบจ.คือพี่ใหญ่ของวงการท้องถิ่น คำนี้เป็นข้อพิสูจน์ให้กับผมและคณะทำงานอย่างมาก เพราะทุกคะแนนที่มอบให้เป็นความมุ่งมั่นที่จะพร้อมที่จะทำงาน เปลี่ยนจังหวัดไปพร้อมกัน